ก็ต้องดูว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นประยุทธ์เราคงจะต้องคิดมากเลยก็คงคิดว่าน่าจะไม่ร่วมด้วยนะ
โอเค
แต่ผมคิดว่าคุณประยุทธ์ไม่น่าจะมาเป็นนายกอีกแล้ว <laughs>
โอเคค่ะ
คณะกรรมการของสำนักงานเลยปี 2500 ยังมีเวลา ดังนั้น
ผมลงมานครศรีธรรมราชครั้งนี้ก็เพื่อมาเปิดตัวผู้สมัครบางเขตเลือกตั้งของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่พรรคประชาชาติส่งลงเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ก็คราวนี้ก็มาเปิดตัวท่านอุดรน้อยทับทิมอดีตหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นคนนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นอดีตรองผู้ว่าการจังหวัดยะลาลงเลือกตั้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังไม่รู้ว่าแบ่งเขตใหม่จะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ก็ประมาณว่าเป็นเขต7นะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับการแบ่งเขตครับท่านอุดรก็อยากจะมาลงเพื่อมาพัฒนาบ้านเกิดของท่านหลังจากที่ท่านเกษียณแล้วเหตุที่พรรคประชาชาติได้เลือกเปิดตัวรองอุดรเป็นคนแรกนั้นในประการแรกเพราะว่าคุณอุดรเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาก่อนมีความรู้ความสามารถเป็นนักวางแผนหัวหน้างานจังหวัด แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ผมคิดว่าถ้ารองอุดรได้เป็นผู้แทนของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะทำให้การวางแผนพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะนี้นะครับการเลือกตั้งเข้ามามี12ที่นั่งเราตั้งใจว่าจะมีให้ครบทุกเขตนะให้ชนะทั้ง12เขตแต่อาจจะเป็นไปไม่ได้แต่เท่าที่เราทำโพลศักยภาพของเราแล้ว เราจะต้องได้อย่างน้อย10ที่นั่ง 10ที่นั่ง
คู่แข่งนอกจากพรรคประชาธิปัตย์เองในขณะนี้ในส่วนของพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยที่กำลังมีทีท่าว่าจะย้ายไปพรรคโน้นพรรคนี้อะไรตรงนี้ จะเป็นประเด็นสำคัญในการที่จะต่อสู้กับในส่วนของพรรคของท่านไหม
เราไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์นะพรรคอื่นโดยมารยาทพรรคการเมืองทุกพรรคก็คือ เราไม่ใช่ศัตรูกันเราแข่งขันกันไปบอกนโยบายที่ดีให้กับประชาชนแต่8ปีที่ท่านนายกประยุทธ์เป็นรัฐบาลมาได้ใช้นโยบายบริหารประเทศพี่น้องประชาชนรู้ แก่ใจดีว่าพัฒนาประเทศไปได้มากน้อยแค่ไหนยาเสพติดมีมากหรือน้อยลง โจรผู้ร้ายมีมากขึ้นไหมแล้วก็เศรษฐกิจเงินในกระเป๋าของชาวบ้าน
เป็นยังไง
<laughs> มากขึ้น
ค่ะน้อย
หรือจนลงอันนี้ประชาชนจะบอกได้ผมไม่จำเป็นต้องบอกและถึงเวลา ที่ประชาชนจะเปลี่ยนแปลงเพื่อในทางที่ดีขึ้นแล้วหรือยัง
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าใคร
ใครเป็น
เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าเป็นท่านประยุทธ์
ผม นะถ้าเป็นประยุทธ์เราคงจะต้องคิดมากเลยก็คงคิดว่าน่าจะ ไม่ร่วมด้วยนะ
โอเค
แต่ผมคิดว่าคุณประยุทธ์ไม่น่าจะมาเป็นนายกอีกแล้ว
โอเคค่ะ ขอบคุณ